อยู่ที่ทะเลค่ะ และหนูก็อยู่ในห่วงยางด้วยค่ะ หนูว่ายน้ำได้ด้วยนะคะ
สนุกไหม
ลอยคอลอยคอนะคะ หมุนได้ด้วยนะคะ ถ้าอยากไปเจอคลิปที่แบบว่าเล่นทรายก็ไปดูเลยค่ะ แต่ตอนนี้ฉันจะจมน้ำแล้วเนี่ย
ไอ้ตัวไอ้ตัวไอ้ตัว
โอ้ยยวน
มันอยู่มันมุดทรายอ่ะ
ไปดู ไปแล้วนะ โตค่ะ บ๊ายบาย
ปูแป้น
ตอนนี้หนูกำลังวิ่งในน้ำค่ะ ปันปันปัน ตอนนี้หนูกำลังปั่นจักรยานในน้ำ หนูไปทางนั้นแล้วนะคะ
มันไม่ต้องหายใจ มันอยู่ในใต้ทรายมันไม่ต้องหายใจ
วันนี้พาปุยนุ่นมาเที่ยวทะเลใช่ไหม
ใช่ค่ะ
พาพ่อใหญ่มาด้วยใช่ไหม
ใช่ค่ะ
แม่ใหญ่อยู่ไหน แม่ใหญ่อยู่ไหน
พ่อใหญ่อยู่นู่นค่ะตามหนูมาอยู่เนี่ย
แล้วแม่ใหญ่อ่ะ
ว่ายน้ำวิ่งเล่น นี่อยู่บนบกค่ะ แม่ใหญ่อยู่บนบกค่ะ หนีไปไกลไปไกลที่สุดโอ๊ย
บรรยากาศดีครับวันนี้คนน้อย <laughs> สนุกไหมไปนุ่น
จะตามหนูมาได้ไหมพ่อใหญ่ พ่อใหญ่พ่อใหญ่ ช่วยหนูหน่อยพ่อใหญ่โอ๊ย กำลังเล่นน้ำกันค่ะ จับมือหน่อยพ่อ คันคัน พาหนูไปบนบกหน่อยค่ะพ่อ หนูไปไม่ได้ค่ะ ตอนนี้เรากำลังจะไปบนบกนะคะ เดี๋ยวเราจะไปบนบกกันนะคะ เราจะเดินขึ้นไปเลย ขึ้นมาแล้วนะคะ ว่ายกลับมาแล้ว ยิ่งสูงขึ้นเรื่อยๆค่ะ มา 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 ตอนนี้เรากำลัง จะให้พ่อดึงเราไปนะคะ พ่อดึงหนูไปหน่อย ดึงหนูมา ปึ๊บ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  ถึงแล้วนะคะ
โอ้ยไปเลย โอ้ตัวใหญ่ด้วยตัวเนี้ย
โอ้ตัวใหญ่
ไปเลย
โอ้ยโอ้ยโอ้ย มาไม่ได้อะ
อีตัวใหญ่ ไปเลย ไม่ควรปล่อยเลยเฮ้ยไปเลยเฮ้ยปล่อยเลย คิดว่าเปลือกหอย วิ่งปุ๊ดไปเลย
ไปแล้วนะคะตอนนี้เรากำลังไปกันค่ะ ช่วยหน่อยนะ พ่อใหญ่ช่วยหนูหน่อย
ช่วยอะไรเอ้า เอาไป
ตอนนี้เรากำลัง ว่ายไปอย่างเร็ว เพื่อปั่นจักรยาน
จบยัง จบยัง
โอ๊ย จบแล้วตอนนี้จ้ะตอนนี้เริ่มไม่ไหวแล้วค่ะบ๊ายบายค่ะอย่าลืม
ไหน
กดติดตามช่องไปนุ่นและกดกระดิ่ง subscribe ด้วยนะคะบ๊ายบาย